พาลิลลี่เข้านอนแล้วไปหาฆ่าคนต่อดีกว่า
ณตอนตีสี่
โอ้ยปวดฉี่จังไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เฮ้ย วายยะ
อะไรกันครับเธออันนี้หัวใจปลอมห้าร้อยห้าสิบห้า ไปง้อก็ได้ครับ
อย่าเข้ามานะ ไอ้ฆาตกร
อะไรกันครับเธออันนั้นหัวใจปลอมครับ
อะไรกันทำไมเหมือนของจริงเลยล่ะครับ
เขาไม่รู้ครับแต่เขามาง้อเธอครับ
ข้าบก
ความเชื่อใจลบสิบเปอร์เซ็นต์
ปรับไปนอนกันนะ
แบบนึงเขาขอเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ
ยี่สิบนาทีผ่านไป
เธอคะ วันนี้เขาเป็นประจำเดือนไปซื้อผ้าอนามัยหน่อยค่ะ
ได้ครับเธอ
ตอนนี้ความเชื่อใจเราไม่ค่อยมีแล้วด้วย ไปสำรวจห้องใต้ดินดีกว่า เฮ้ยนี่มันฝนนี่นะ
ลิลลี่ช่วยเราด้วย
ทำไมเธอไม่ลุกออกมาล่ะ
ฉันโดนมัดอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวเราช่วย
ขอบคุณนะที่ช่วยเรา
เดี๋ยวนะ ว่าแต่ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ล่ะ
คือว่าฉันโดนลักพาตัวจะมาฆ่าน่ะ
แต่แฟนของฉันเป็นคน
ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่เตงอยู่ไหนครับ
เธอไปซ่อนใต้เตียงก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา
เดี๋ยวลิลลี่
ชู เบาเบา
ทำตามที่บอกก็ได้
ระหว่างนั้น
เธอไปไหนมาหรอครับ
อ๋อเปล่าครับ
อันนี้ครับของที่ให้ซื้อ
ขอบคุณนะคะ
ไปนอนกันครับ
ได้เลย
ความเชื่อใจลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอต่อ อี พี สามค่ะ